สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพร้อมเล่า ห้า นาทีนะครับ รายการนี้หายไปนานมากใครยังจำได้ เข้ามาแล้วนะครับ ก่อนจะไปฟังประเด็นสำคัญของเช้านี้ และการวิเคราะห์ที่เข้มข้น ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ที่สำคัญ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ คืออย่างนี้ครับ สถานการณ์การเมืองตอนนี้เนี่ยบางอย่างเราพูดในวิดีโอไลฟ์ไม่ได้ เราก็เอามาพูดกันตรงนี้แหละครับเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าการแสดงละครปาหี่เขาเรียกว่าเป็นมวยล้มต้มคนดู แต่คนดูดันรู้ทันเนี่ย มันเป็นยังไง สถานการณ์การเมืองตอนนี้นะครับ ส้มกับน้ำเงินเนี่ยเขาต่อยกันให้ประชาชนดู แต่ใครก็รู้ว่าในท้ายสุดทางการเมืองเนี่ยหลังจากมีการเลือกตั้งแล้วเขาจะกลับไปแต่งงานกัน แต่คนสองคนนี้นะครับ เวลาแต่งงานกันหลังจากนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้าหอนอนเตียงเดียวกอดจูบกันได้แบบเดิมครับ เพราะต่างฝ่ายก็ต่างถือมีดให้กัน ดังนั้นเวลานี้พรรคเพื่อไทยจึงเป็นพรรคการเมืองเดียวนะเวลานี้นะครับ ในสมการสามก๊กนี้ ที่ต้องเอาชนะให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ท้ายที่สุดเพื่อไทยต้องได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ที่นั่งเท่านั้น ถ้าไม่งั้นนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยมีโอกาสสูงครับที่เพื่อไทยจะซีแง่แก่ครับ แต่อย่างที่บอกอะครับ สมการทางการเมืองเนี่ยให้มาวิเคราะห์ตามพรรค พรรคแรกครับที่เราต้องวิเคราะห์ก็คือพรรคเพื่อไทยครับ พรรคเพื่อไทยเวลานี้เนี่ยเป็นพรรคเดียวนะครับที่เตรียมความพร้อมเข้าสู่สถานการณ์การเลือกตั้งอย่างเข้มข้น เพราะว่าเรามีการเปิดตัวผู้สมัครแล้ว เปิดตัวตัวแคนดิเดตก็กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ แล้วที่สำคัญให้พิจารณาต่อนะครับ ว่าเพื่อไทยกำลังจะคิดนโยบายและแถลงนโยบายต่อประชาชนในวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้เราเห็นความชัดเจนของพรรคเพื่อไทยแล้วว่าอยากให้มีการเลือกตั้ง ส่วนอีกพรรคการเมืองหนึ่งเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ไฟดับครับ ไม่ใช่ไฟแรงนะครับ ก็คือพรรคสีส้มพรรคประชาชน พรรคประชาชนเป็นพรรคประชาชนที่ไม่เคยมีประชาชนอยู่ในสมการ เพราะไม่เคยคิดถึงปากท้องพี่น้องประชาชนเลยแม้แต่วินาทีเดียว หายใจเข้าก็รัฐธรรมนูญ หายใจออกก็แก้หนึ่งหนึ่งสอง สภาพพรรคส้มวันนี้นะครับเหมือนช้างเดินติดหล่มแล้วไม่รู้จะถอนตัวขึ้นมา แล้วสุดท้ายจะโดนหล่มโดนโคลนเนี่ย แล้วก็โดนตรมดูดลงไปเรื่อยๆ คนที่เชียร์พรรคส้มตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับ ยังยอมรับความพ่ายแพ้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ได้ ยังยอมรับไม่ได้ว่าคนที่มาเชียร์ส้มครั้งแรกเนี่ยคือกลุ่มของสลิ่มที่อกหัก สถานภาพตอนนี้ของพรรคส้มนะครับ งอนแง่นกระท่อนกระแท่นเต็มที ไปดูพรรคสีน้ำเงินบ้างครับ พรรคสีน้ำเงินสถานภาพพรรคสีน้ำเงินเวลานี้เนี่ยเราเห็นชัดนะครับว่าเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ไม่อยากให้มีการเลือกตั้งครับ เพราะอะไรเพราะกระแสเนี่ยตกต่ำมากมรสุมเนี่ยเจอหมดนะครับทางฝั่งตะวันออกทางฝั่งอีสานก็เจอภัยสงครามภาคใต้น้ำท่วมยังไม่แห้งดีนะครับภาคกลางคนอยุธยายังรอยคออยู่ภาคเหนือฝุ่นพิษควันพิษก็กำลังมาภาคตะวันตกกาญจนบุรีแม่สอดตากต่างๆนานาก็ประชิดชายแดนกัมพูเอ้ยประชิดชายแดนพม่ากระสุนก็ทยอยตกเข้ามาจากการปะทะของประเทศเพื่อนบ้านเรียกว่าเจอวิกฤตหมดเป็นนายกรัฐมนตรีมาสามเดือนเดือนแรกเกิดอะไรครับหลุมทรุดเดือนที่สองน้ำท่วมเดือนที่สามล่ะครับภัยสงครามเจอสารพัดวิถีวิถีทางวิธีการมากมายขนาดนี้จะอยู่รอดไปได้ยังไงสุดท้ายสามพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่าลบขับเคี่ยวแล้วต่อสู้กันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนในสถานการณ์ที่จะถึงนะครับพรรคเพื่อไทยเรายอมไม่ได้ครับก็ต้องต่อสู้แล้วการต่อสู้ที่ดีที่สุดก็คือการทำผลงานออกมาก่อนเลือกตั้งให้ชัดเจนนะครับสุดท้ายฝากพี่ๆทุกคนนะครับมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วท้ายคลิปนะครับก็คือเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพตรงนี้ให้แต่แล้ว นะครับก็คือฝากแคปหน้าจอนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ไปกดติดตามเพจให้เราด้วยเราตั้งเป้าไว้ หนึ่งแสน ผู้ติดตามแล้วเราจะทำให้ได้ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับขอบพระคุณทุกคนมากแล้วเราจะมาเจอกันใหม่บ่อยๆขอกลับมารีรันใหม่สำหรับพร้อมเล่าห้านาที